ครับวันนี้Tonnamจะพา เพื่อนๆไปไหว้ สระนะ
ว่ายน้ำสระไหนนะครับ
และ สระ
วิไลพละ
วิไลพละ
เป็นสระใหญ่ไหม
ไม่รู้เลยเพิ่งไปวันแรก
อ๋อผมไปวันแรกสระใหญ่มากเลยว่ายน้ำวันฝนตกนี่เหนื่อยไหมรู้สึกหนาวไหม อันนี้ชุดใหม่เหรอครับ
ไม่ ชุดใหม่
ชุดใหม่เลยเหรอ ชุดอะไรนะ
บับเบิ้ลบี
โอเคเดี๋ยวไปถอดที่สระกันโอเค
โอเคอุ้ย
เย่
น้ำเปียก เจอกันที่สระนะคะบ๊ายบาย
เย่ อันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้ Tonnamจะมาพาเพื่อนๆไป สระ ว่ายน้ำ นะคะ
เอาใหม่
ตอน
เอาใหม่ สวัสดีครับ
นะคะตอนนี้Tonnamก็จะพาเพื่อนๆ ไปว่ายน้ำเป็นวันแรกของTonnamนะครับ แล้วจะไปว่ายน้ำที่อะไรอะลืม
สระวิไลพละ
สระวิไลพละ วิไลพละ
ไม่ต้องพูดก็ได้
โอเคตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ หนาวเปล่า
หนาว
ชุดใหม่เป็นไงบ้าง
ชุดใหม่ก็
สวยถูกใจไหม
สวยแต่เพลินๆหนาว
ชุดใหม่สวยถูกใจไหมสีอะไรนะ
ถูกใจสีเหลือง
เดี๋ยวเราไป ให้เพื่อนๆดูที่สระแล้วกัน ชุดอะไรนะ
ชุดบับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบีสีเหลือง
บับเบิ้ลบีทรานส์ฟอร์เมอร์
Transformer แปลงร่างได้ไหม
ได้
โอเค
Tonnamก็มาถึงที่สระ น้ำแล้ว และตอนนี้จะพา และจะไปว่ายน้ำ
ตามมา
ไอ้รอด้วยแม่
ไม่ว่า
เดินขึ้นไปเลยครับ เดินขึ้นไปเลย
แม่แอ๋
เดินขึ้นไปเลย
ไม่ไหน
ตาใหญ่ไหม นี่จากภายในสระตรงนี้มีทิเรียม
แน่นไปไหม
อันนี้ชุดบับบีเหรอ น้ำสีอะไรน้ำคลอรีนเหรอครับ เดินเดินไปรอบรอบสระหน่อยสิ
ได้
ไม่เคยโดดลงเลยเหรอ เดี๋ยวข้างหน้า ไม่ชอบเดินตรงนั้นกัน เดินมา เดินมา
ใหญ่
ฮะ สนามใหม่ปรับปรุงมีลูกบอลให้ด้วยเหรอเนี่ย มีลูกบอลให้ด้วยเหรอ เดินมา เดินเดินเดิน ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมว่ายน้ำมากี่รอบแล้ว ว่ายน้ำมากี่รอบแล้ว
วันไหนอ่ะ
ที่โรงเรียนอะว่ายมากี่รอบแล้ว
ไม่ได้นับ เตะละ จากเตะไทยมา
ชุดใหม่นะครับชุดใหม่
เดี๋ยวหมด
วอร์มแขนวอร์มแขนก่อน คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ลงอีกลงอีกเห็นไหมตรงนี้ไหม
นี่เราทำการบริหาร ก่อนลงสระ อันนี้ตึงๆนี่ตึงๆลงอีกลงอีกได้ไหม
ไป
บิดแขนบิดแขน ยืดแขนดีๆ
เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ลง
ตึงตึงตึง
เอาเปลี่ยน
เปลี่ยน
ปล่อย ให้จับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ดึง
ตึงตึงตึงวอร์มก่อนวอร์ม
กดลง
กดลงกดลง
มือประสานมือประสานปล่อย เอาเปลี่ยนครับ นี่
หมุนคองี้
นี่
เอียงคอ เอียงคองี้
นี่เปลี่ยน
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง วอร์มร่างกายวอร์มร่างกาย
หมุน แขน
หมุนแขน
หมุนออกก็ได้อ่ะหมุนออกออกหมุนออก หมุน10 ครั้งนับเลย
หมุนหมุนหมุน 2 3นับดัง
เอาละ มา จับมือครู นั่งนะ อึ๊บเอาติด โอเค เท้า แบบนี้ แบบนี้มือเท้าตรงๆแบบนี้เท้าตรงนี้ เตะแบบนี้โอเค อ้าว10 ครั้ง10 ครั้ง10 ครั้ง 9 3 4 5 6 7 8 9 20 5 6 7
ตีเท้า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 
8 9 10อ้าวตีเอง 11 12 3 14 5
ตีเองแล้วตีเอง แรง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 
6 7 18 19 20
อ้าว
20 อึ๊บ 1 2 3 4 5 6
ให้ลอยให้ลอยเอาให้ลอย
7 8เตะเองเลยเตะเองเลย 9
ไปเองเลย
เตะเองเลย10 11 12 แรงๆ
เออนั่นแหละ
13 14 5 6 7 8 9 20
เป็นไงบ้าง
เอ้ยหนาว
ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกอากาศกำลังดี เดี๋ยวตีขาเดี๋ยวตีขา
พร้อมยัง ไปเร็วนะ ไหล ไหลเลย พร้อมยัง ไปเร็วนะ
มีน้ำอุ่นกว่าลงมาเลย
อ้าวใส่แว่น
ใส่แว่นใส่แว่น
เห็นไหมมองเห็นไหมล้างแว่นไหม ล้างแว่นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นครับ
น้ำมันเขียว เดี๋ยว ลงไปเอา ลูกบอลสีเหลืองนี่ในน้ำกับครูนะ ลงไปเอาจากมือครูนะ ลงไปพร้อมกันนะครับ ลงไปเอานะเดี๋ยวใช้มือจับนะ 1 2 3หลุดมือเอาใหม่เอาใหม่ใช้มือข้างนี้จับมาโค้งอย่างนี้ มองลงด้วยนะ เอาแก้มมองป่องนะครับพร้อมนะ ตรงนี้นะ
มีน้ำอุ่นกว่าลงมาเลย
อ้าวใส่แว่น
ใส่แว่นใส่แว่น
เห็นไหมมองเห็นไหมล้างแว่นไหม ล้างแว่นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นครับ
น้ำมันเขียว เดี๋ยว ลงไปเอา ลูกบอลสีเหลืองนี่ในน้ำกับครูนะ ลงไปเอาจากมือครูนะ ลงไปพร้อมกันนะครับ ลงไปเอานะเดี๋ยวใช้มือจับนะ 1 2 3หลุดมือเอาใหม่เอาใหม่ใช้มือข้างนี้จับมาโค้งอย่างนี้ มองลงด้วยนะ เอาแก้มมองป่องนะครับพร้อมนะ ตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะเอาบอลนะเอาบอลนะลงไปเอาบอลนะ1 2 3นะ ไปเลย ไปเลยเท้า
เท้าเท้า
เอาหมุนกลับ เตะเท้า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 เตะให้มีฟองเตะเท้าเตะนะเยี่ยมมากอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ มาแขนตรงๆแขนตรงๆแขนตรงกว่านี้แขนตรงนี้แขนนี้ไม่ตรง เอาเตะเท้าเตะเท้า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน นี่แน่นๆนี่แน่นๆนี่แน่นๆ เอาไปแล้วนะจะไปแล้วนะไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไปครับ ไป อย่าหลับตานะตรงๆดีมากดีมากแขนตรงแล้วแขนตรงแล้วเก่งเลย
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวหนาว
ครบละ เซเว่นเซเว่นเซเว่น นี่